สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิว ของที่
มันจะเห็นไหม
แม่เราซื้อมาจาก คอมพลาซ่านะคะ มี3อย่าง คอมพลาซ่า ก็จะเป็นร้านขาย
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ก็อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็น <laughs> ที่ใส่อะค่ะ เป็นสาย ไฟมาตรฐานนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ อาจจะออกกล้องอาจจะออกสีขาวๆหน่อยแต่จริงๆเป็นสีฟ้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบ3ปลั๊กนะคะ3ปลั๊ก ตรงนี้ก็จะ กดได้ ข้างหลัง อันนี้เราไม่ได้ไปด้วยนะคะ เพราะเราไปโรงเรียน แม่เราไปซื้อคนเดียว แล้วก็ต่อไป ก็จะเป็น3 4 5 6 อันนี้นะคะ สีชมพูนะคะ สีชมพู จะเป็นสีชมพูอ่อน ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะมี1 2 3 4 5 6 มี6ปลั๊กนะคะ6ปลั๊ก ตรงนี้ก็จะกดได้ อันนี้กดไม่ได้ เพราะว่าอันนี้ถุงมันแข็ง อันนี้ก็ถุงแข็ง แต่ว่าอันนี้ถุงมันแตกแล้ว เนี่ยถุงแตกแล้ว นี่แตกชัดมากเลย อันนี้เป็นสีฟ้าอ่อนเหมือนกัน เอ้ยสีเขียว เขียวไม่ก็ฟ้า เขียว ฟ้าถูกแล้ว ฟ้าออกเขียวอะ อันนี้มันไม่แตก มันก็เลยกดไม่ได้ ต่อไปคืออันนี้เราชอบสุดๆเลยนะคะ อันนี้แตกต่างจากสองอันนี้ อ๋อสองอันนี้ อันนี้จะเยอะกว่าอันนี้ไป3ปลั๊ก แล้วก็อันนี้จะน้อยกว่าไป3ปลั๊กนะคะ อันนี้ก็คือ จอดอนชาร์จแบต แต่อันนี้จะไม่มีปลั๊กให้นะคะ จะเป็นสายชาร์จแบต อันนี้เราเคยมีแล้ว1อันแต่เป็นสีชมพูเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่สีชมพู สายมันยาวมากเลย อันนี้เราจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ สีชมพูนะ แต่อันนี้แม่เราซื้อมาเป็นสีดำ คือที่ซื้อใหม่ก็เพราะว่า มันหัก ตรงนี้มันงอนะคะ เห็นอัปเปล่าเห็นอัปเปล่า มันงอ มันงอนิดนึงนิดนึง อันนี้ก็จะเป็น อาจจะมีการขยับนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้รีวิวในรถ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กสีดำนะคะ เป็นที่ชาร์จแบต เป็นสายชาร์จแบตอะไม่ใช่เป็นปลั๊ก เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ดูนะคะ นี่จะเป็นสีดำ
ยืมรถไอ้เป้ให้ดี
อันนี้จะสายยาวหน่อยนะคะ สายยาวหน่อย มันก็ยาวเหมือนอันนี้แหละ แต่ว่า อันนี้มันจะมัด แต่ว่าอันนี้มัน คือมันไม่มัดอะ ยาวสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู
ยืมป่ะ
เป็นแบบนี้นะคะ
ไปตัดผม
ก็ของใหม่ก็หมดแล้ว ข้างหลังกล่องเป็นแบบนี้ข้างหน้ากล่องเป็นเวลานี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ที่ร้านนี้